ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยทางมันจะไปขี้โคลนไปไหนวะเนี่ย หนูนั่งอยู่เฉยๆพี่ดูขาดูได้อ้า โอ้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 
เดี๋ยวพี่พาน้องไปเองพี่จะพาไปกินตับ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ไม่รู้
มีใครอยู่ข้างหลังอีก
มีพี่เบนคนเดียวค่ะ
ไอ้เบนยังไม่มาอีกเหรอ
สองพี่เขาอยู่กับพี่อีกคนนึงโอ้โหทาง โอ้โห จะกรี๊ดทำไม นี่ไงได้ยินยังได้ยินยัง
แม่กูก็บอกว่าตามระวังไส้ขย้อน
โอ้ยเอาสมองก่อนได้ไหม
จะดีเหรอ
เปียก เก็บอะไรมีติดสะบัดติดลม
เขาว่าอะไรอ่ะ เขาว่าอะไร อ๋อไปตามลายอ่ะเหรอ
ไปเลย โอ้โหแหมอ้วนซิ่งเลยนะอ้วน อ้วนเปียกรถอ้วนซิ่งเลยนะอ้วน
แต่เปียกหมดแล้วเนี่ย
มันจะกรี๊ดทำไมอ้าวไม่ต้องตีขี้โคลนใส่ฉันได้ไหม โอ้โห
เป็นเต้มึงอยู่ไหนว่าเป็นเต้
อ้าวอยู่ข้างหลังนะพี่คนประกบ พี่บอกให้ฉันขี้โคลนได้ไหมเนี่ย ดูขี้โคลน
ที่เบนซ์อย่างเละเบนซ์อย่างเละเลยอ่ะ โอ้โหไว้
โอ้โหสะบัดขี้โคลนกันตุ๊บตับตุ๊บตับเลยไว้
เอาไอ้ส้มโอส้มโอนี่นี่นี่ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้อ่ะ
ขโมยเอาเต็มเลยเหรอลูกนี้เหรอส่งแล้วเหรออ้าวกู
เอาป่ะ แต่นักเรียน
ลุย แถวศิลปินหน้า โจร หน้าตาโจรขโมยสมอง
วางไว้ข้างหลังมันจะเอาให้ได้เลยอะ
โจรขโมยสมอง โจรชัดๆ ออกไปเขาจะปรับเราว่าลูกละ500ป่ะเนี่ย
มันหล่น เด็ดที่ไหนกันมันหล่น
คลิปอยู่คามือเลย กำลังคว้าเนี่ย
ครับ
โอ้โห
วัดใจกูแล้วกัน ไม่ทันไม่ทันขอโทษ เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งยึดนะ ไม่ชินเส้นทางไม่ชินไม่ชิน แน่พลาดไปนิดเดียวจะยึดเลยเหรอ
โอ้โหสะบัดที่โคนชอง ติดแล้วติดแล้วติดแล้วโอ้ย
มาหาใจกูทำไมเนี่ย
โอ้โห จะลงน้ำตก
กูจะสิงกอไผ่อยู่แล้ว
พี่จะเล่นน้ำตก พี่จะบัดเข้ามาทำไม
อะไรของมึงเล่า ไปสักทีดีเบนเซ่มึงมาขวางหน้ากูทำไมเนี่ย
ดูมันดูมันตีตาเหรอ
เลี้ยวผิดหน่อยเดียวยึดใจขับขี่ หน่อยหน่อย พวงมาลัยมาเร็วด้วยไหน เบนเซ่มึงอย่ามากวนตีนแถวนี้
เขาจะเปรี้ยวเขาจะปิดโชว์ไม่เห็นเหรอเห็นไหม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 
ที่คอนมาเลิกกู
เอา
ออกมาชื้นๆจะเจ็บพี่ ข้าวที่กินมาน่ะหมดแล้วล่ะ
ดีนะเขากินสองจานเนี่ย เอาหัวออกแล้วเหรอ
แม่แวะมาที่มีพายอ่ะ เขาเก็บอะไรกัน
กวาง เขาพามาดูพี่กวางนี่เขาพามาดูน้องกวาง วงไปตีวงไปวงยาว โอ้ยเขากำลังขึ้นเลย
แกลงไปแล้วถ่ายใช่ไหม
ได้
ไม่พี่รองเท้าอยู่ไหนอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รองเท้าแกอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังค่ะ นี่วิดีโอนะ อาจจะได้เห็นหน้าคนขับแล้วไปมีหน้าคนขับแล้วตามไปยาวไป มาเลี้ยงกวางเลี้ยงกวาง
พี่มาใกล้ๆพี่มาใกล้ๆจะได้ถ่ายกวางลงเอาซ้ายไปพี่ โอเคพี่มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆปากไป โอเคแม่เยี่ยมมากเลยครับพี่
ให้อาหารอะไร
อาหารกวางครับลืมเอา
ให้เรากิน
อาหารพี่ครับ
เอามาแล้วเดี๋ยวเอาลงยูทูบให้
พี่ไปลงโฆษณาให้ผมนะพี่
ค่ะได้ค่ะ
รอพี่เดี๋ยวชวนมาอีก
มันรับรองเดี๋ยวเพื่อนมา
มันหล่นหนูวิ่งลงไปเก็บเมื่อกี้
บุหรี่
ถ้าเราไม่เอามาลูกเดียว
มันเด็ดไม่ออก
ไปดูดบุหรี่ครับเราจะออกที่นี่ประมาณ4 ทุ่มนะครับ ตายครับผมกลับไปที่บ้านก่อนเดี๋ยวพาออกครับ
คันนี้รถคันนี้ขโมยส้มโอรถคัน
ไม่ใช่มันหล่น
แล้วทำไมเอามาลูกเดียว
มันเหนียวมันเด็ดออกจากขั้วไม่ได้
ไหนบอกเก็บร่วงๆไง ไหนมันร่วงไม่ใช่เหรอ
เห็นพี่ผู้หญิงมีไปเช็คให้แล้วครับ ดูดบุหรี่กันครับพี่ครับ
มาดู รถคันนี้ขโมยส้มโอ
ไม่เป็นไรพี่ตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับไปถึงหน้าร้านลูกละ500เขาคุยกันรู้เรื่องไปที่โรงพัก
หนูบอกแล้วเห็นไหม
เฮ้ยเมื่อกี้มันหล่นพี่
มัน
อ๋อแล้ว
น้องคนนี้เป็นพยานได้มันหล่นใช่ไหมน้อง
มันหล่น
ไปชนหล่นใช่ไหมชนหล่น
มันหล่น มันหล่นมันหล่น
หล่นเหรอ
ถ้าคุยกันไม่เรื่องอย่าไปโรงพักพี่
มันหล่นแต่ขั้วมันสดมากเลยนะ
บีบี
โอ้ยปีลูกสาวคนสวย
บีบี อันเนี้ย
ไหนฝนไม่ไหน
ไอ้บ้าพี่ขับรถอยู่พี่
รีวิดีโออยู่
เออนี่ไง
จะทำอย่างนั้นได้ยังไงมันหล่นมันหล่น
อันนี้คนสวย
ตามสบายนะครับพี่ครับ
คนเถอะอย่าขวิดเขานะ
คุณผู้หญิงนะครับห้องน้ำอยู่ทางนู้นนะครับห้องน้ำอยู่ซุ้มนู้นนะครับคุณผู้ชายในบ้านเลยนะครับ
มันกรีดเรียกนะมันกรีดเรียก
อ้าวทำไมแบบนั้นล่ะ
แล้วพี่ดูบรรยากาศนะพี่โอเคไหมพี่เห็นนะ
สวยนะบรรยากาศ
นี่นะเขาใหญ่นะพี่
ไม่อยากจะชมเลยนะพี่แม่งโคตรสองมาตรฐานเลย
เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยมา100 กว่าคนนะพี่แล้วรถเรามี60 คันอ่ะที่ว่าเล่าให้ฟังปล่อยทีละ6 คันเป็นขบวนขันหมากเลยพี่ยาว
แล้ว
แขกเขา happy เพราะว่า
แห่ไปขอใครที่ไหนเหรอ
ฮะ
แห่ไปขอใครที่ไหน
มันพูดถึงว่าปั่นขบวนขันหมากขบวนกองยาวเลย
พี่เบนพี่เบน
แต่มันได้บรรยากาศดีแขกเขา
ไป
เดี๋ยวพี่ถอยไปถ่ายข้างหน้า
แต่เชื่อไหมว่าแขกชอบตก
จะได้เห็นรถ
มันกรีดกรีดกรีดเรียกนะ
อ่ะพี่ฝน
มันได้อารมณ์เขาว่างั้น
น่าจะ
ไอเรานี่จะตายไหม
สวยมากเลยนะ
ไอ้ฝนอย่าถอดแว่นนะเว้ยไม่งั้นพวกเดียวกันเลยนะ
แล้วเอาอะไรให้มันกินนะให้มันกิน
ปกติเขาจะกินกล้วยแล้วผมลืมเอามา
พี่ข้ามไปในกล้องเลยปะ
เอากล้วยมาเขาจะกินกล้วย
เนี่ยมีรถอ่ะ
กินใบไม้
นี่เมื่อกี้พี่ฝนนั่งรถอะไรบักกี้มันไหมล่ะ
ถามมันสิ กูขับอย่างเดียวมันกรีดอย่างเดียวอ่ะ
<laughs>
มือปักกี้จะเปลี่ยนเป็นโมโตคอร์สซ้อนคู่ก็ได้นะ
อ๋อ
กิ้งพะโล่เลยนะจะบอกให้
มันเลยใช่ไหม
ไม่รู้รู้แต่มือหนึ่งก็ต้องกำมือถือแน่นๆไล่อีกมือ
ใช่สงสารคนนั่งอ่ะของคนขับเขายังมีมือจับไอ้คนนั่งหนึ่ง
เออ
เอาครบไปหมดเลย
<laughs>
ไม่มีอะไรให้กินโดนสวรรค์
และคิดดูดิจะเอาพี่อยู่มาร่วงบอกแล้วร่วง
มันยีดเรียก
มันเรียกครับพี่
ไม่มีมันกรีดเรียกเลยมันจะกินนะมันจะกินนะมันกรีดเรียก
ที่มันเป๊ะเป๊ะเขาเคยได้กินไง
บอกทำไมไม่เก็บให้มันกิน
เนี่ยเดี๋ยวเขาเคยได้กินไง
พี่เอาไม่ได้บุหรี่ไฟฟ้ามาเหรอ
โอ้ยคุณนายก็บุญเอาถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย
บอสทำอะไรอ่ะอยู่ในกางเกง บอสทำอะไรอ่ะ
เอาทำอะไรอ๋อห้องน้ำครับ
อันนั้นห้องน้ำผู้หญิงนะ
ห้องน้ำผู้หญิงนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
มันกินอย่างนี้เลยเหรอ
เย็นนี้ถ่ายตอนเขานั่งบนมอเตอร์ไซค์หน่อยนะ
อ่ะขี่ปะล่ะคันนี้จะสลับขี่มั้งไหมล่ะ
ไม่
<laughs> ไม่
กูพอใจคันที่กูมาแล้ว
<laughs> มัน นี่ไงเราเอาภาพ
เริ่มมี
บอลหันหน้ามา
เดียวไหม
พี่
หน่อย
แบ่งกันดิ
เริ่มมีคนอิจฉาพี่แล้วแต่ขับคันนี้
อ่า